เตอร์โทรหาแท้
ผู้ใดล่ะพ่อ
พ่อใหญ่หัวงอก
นะฮะบัญชีของคุณโดนระงับนะฮะคุณต้องโอนเงินเข้าบัญชีผมด้วยนะครับ
โอ้มิจฉาชีพ
โอ้โหนี่
สวัสดีครับมิจฉาชีพจากทางไหนครับว่าไงครับ
ผมไม่ใช่มิจฉาชีพครับ ผมบอกว่าคุณน่ะโดนอายัดบัญชีแล้ว คุณติดหนี้ธกสนะครับ คุณต้องไปจ่ายนะครับ
อืม
นะฮะขายข้าวแล้วทำไมไม่เอาไปจ่ายเขาครับ
พอดีผมมีสิ่งที่จะใช้หลายอย่างเลยครับ
มันไม่ได้คุณจะมาตอบอย่างนี้ไม่ได้ เวลาคุณไปเอาจากธกสมาทำไมคุณพูดดี
ผมผัดเดือนหน้าเดือนฮือได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับคุณจะมาพูดแบบนี้ เวลาแบงค์จ่ายคุณทำไมเขาไม่เคยผัดคุณเป็นเดือนหน้าเดือนฮือ
เพราะว่าคือช่วงนี้แบบผมกำลังใช้ตังค์ครับ
มันใช้ทุกคน คุณจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย คุณไปกู้ธกสมาเท่าไหร่
ผมต้องทำยังไงครับ ผมกู้มาอยู่
อันดับแรกเนี่ย คุณต้องโอนเงินเข้าบัญชีนายเจริญศักดิ์โพสีชัย
บู
ผมจะได้ไปคุยกับธกสให้ว่า เดี๋ยว
ดูหน้านายเจริญศักดิ์
ผัดผ่อนไปก่อน
หากินง่ายดีวะ
โอ้ยคุณพูดแบบนี้ คุณหมิ่นประมาทนะ
คุณกำลังพูดอยู่ตรงนี้นักข่าวผมกี่ช่องครับนี่คุณดูเลยครับนี่ มาจากช่องเล็กช่องใหญ่ มาหมดเลยครับ
ผมบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ลงทุนกันเลยพวกมึงเนี่ยนะ
ช่องใหญ่สุดฝั่งนี้
ไอ้สัตว์คลิปเดียวถ่าย4ช่อง5ช่องเป็นเหี้ยอะไร นะ
กำลังเปิดช่องใหม่ครับตอนนี้ลูกทีมผมครับทีม JO1 ครับมาเรียนนะครับวันที่24นี้เปิดคอร์สครั้งที่2ครับ
มันไม่ลงทุนน่ะ บนถวยเดียวถ่าย4ช่องหาช่องมันเป็นยังไง
ไม่รู้ครับเพราะว่านักข่าวคือความเคลื่อนไหวของแต่ละคนเขาอยากรู้ความเคลื่อนไหวครับนี่ก็เลยมานี่
โอ้ยตะละเงินตะละงอเนาะบ้างหลาย
อันนี้ช่อง
คืออย่างนี้ วันที่4กันยายนนี้นะครับ4กันยายนนี้เราจะเปิดตัวหนังเรื่องรถทัวร์ รถทัวร์ผีนะฮะบขส
สี่
VIP นะครับ วันที่4รอบกาล่าก็เลยอยากจะเชิญนะฮะ บอสโจนะฮะไป เป็นเกียรติในงานด้วยนะฮะเพราะว่า
โอ้โห
สื่อมาทุกช่องนะฮะเปิดตัวที่เซ็นทรัลลาดพร้าว นะฮะ
เอาตรงๆถ้าเลื่อนได้ไหมถ้าตั้งใจที่อยากจะไปมากนะแล้วลุงโทรมาชวนด้วย
คายอ้อเราก็จะทำแล้ว คายอ้อเราก็จะปังเหมือนกัน
ครับ
มันมีเนี่ยมันสิมีเนี่ยต่อกันไหนกันอยู่แน่คายอ้อกันเปิด
ผมอยู่ผม ฟัง
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เออพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เอามันเป็นยังไงเอาเบาแต่นะเอา
เออ
เออได้เลยได้เลยเมื่อกี้โอ้โห ได้เลย
เอา
ไปกินข้าวปุ้นอยู่ไหน
เจ้าคือบหลอกข่อยคิ้วข่อยไว้
โอ้ยแต่ละนายเนาะโอ้ยตาย
นี่แหละครับพี่น้องครับ เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาครับ เมื่อแกงคอนเซนเตอร์โทรมาครับ
ได้เห็นซอยจะได้กับซอยตัวมาแต่ว่ามันเปิดตัว
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ
ครับบ่ซอยกันจะไหน
แพงมาล่ำงั้นกำกล้วยออกลูกอยู่ดอก
นี่เว้าไปโอ้งานหมูหันบ่สุกอ่ะ หมูหันย่างบ่สุกอ่ะ
หมูเนาหมูเนาหมูเนาจะเว้าหลายอย่ากายคน บักงอมึงกับสิทายคักทายเนี่ยแต่บักงอบักฮานี่ เว้ย โอ้ย
พ่อคิดฮอดบักหลาป่ะครับ
กูสิไปขึ้นวัดมึงหาสิแตกอีหยังอยู่นี่เพราะมีประโยชน์ไปเย้าก็กู
โอ้ยว่าสิไปกินหมูเน่าอยู่เด้อพ่อเด้อ
หมอนหมูไอ้หมูเนาจังไดหมูหมูเนาดอกลาครับบอกไปทั่ว
ขายตัวจักบาท 199บ่
หมูเฮาตัว99 บาท
โอ้ตัว99 บาทเดี๋ยวส่งมาให้เลยนะครับ
ฝากต่อแล้วนะ
เอาว่าบักตั้มสองเลยคือบักตั้มสองเลยวะ
สวัสดีครับ เอ้ยตัวละ99บ่ครับ
แอดมิน นี่ก็จากช่องไงอีกช่องหนึ่งครับ
โอ้ย กูสิตบเลยเตี้ยเขาเกา
โอ้คนติดตาม8-9 พันหมดเลยครับนี่ผมจะเปิดเนี่ย
แม่นว่า
เมียนครับ
เอา
บ่ดีเดี๋ยวเจ้าออกช่อง
มึงอยู่หันละบักไม่น้อยมึงอยู่หัน
ครับผม
บอดเอามึงมั่นเบิ่งดูแลแล้วมึงต้องอยู่หัน
ครับ
กูเห็นอยู่ความเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็เอามา
เมียน
ครับผม
มึงต้องตั้งใจเข้าใจว่า
ครับ ครับผม
สอน acting มันเนี่ย acting ว่าได้เปลี่ยนอยู่บักฮานี่
เมียน ก็เลยให้มันเรียนรู้ไปเรื่อยเนี่ยฟังเห็นบ่ acting มาได้เห็นบ่เอาเฮ็ด acting เอาจับไว้เอาตกสมมติเอาตกดูเอา acting มาให้ได้เอาเดี๋ยวไอ้เบิ้งให้ลุงตัวนี้เบิ้งจะบาดนะครับ
นั่งอยู่ดีๆตกจ้า เอานอนหลับนอนหลับ
เอาสมมตินอนหลับแล้วก็ตกเดี๋ยวลุงตัวนี้เบิ้ง
นอนหลับ มาแล้วพี่น้องครับ เอา
นิกกี้ดูเอา ออกเดี๋ยวจะเฝ้าเอา สมมติว่า จังเมื่อวานนี่บ่ผ่านมาไหนคือลุงตัวนี้ว่าล่ะ คือลุงตัวนี้ละว่า acting มาได้เดี๋ยว
ไปเล่นแข็งเกินไปไม่ผ่านเลย
เอา
เครื่องนี้ก็ได้เอาเครื่องว่างเอา
ลุง
พ่อละไทย
มา
ใช้ไหน
เอาเนี่
นอนหลับแล้ว
เอาไหน
ยถ่ายเลยถ่าย
โอ้
ลุงตัวนี้ครับคือ acting ใจแข็งกันบ่
แมนเดี๋ยวเอา
ฟังลุงพูดฟังลุงพูด
ตามลุงตัวนี้ถ้าลุงตัวนี้สอนไปล่าเบา
ครับผม
ให้เอาบทตามนี่เลย สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เอาสีหนาสีหนามันต้อง แววตามันต้องมา
นี่ ตอบแต่สิยิ้มอย่างเดียวแม่โอ้
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
กูเลยขึ้นยากกับมึงเด้ แขวกูว่าเล็บตีนหมาบักฮา
<laughs>
เอาปั้นไปปั้นไป
เอาเบิ้งเอาบทนี่เอาบท เอาอย่าบทนึงเอาบทผู้เอาสมมุติว่ายังก่อน
พอ
เขา
โจมาซื้อ
เอาเตือนเอา
รับไหม
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ เอาออกกันครับ เอาออก โอ้เอาเกือบออกแล้วโอ้ เนี่ยส่วนสีได้แต่ละโอ้ ส่วนสีได้แต่ละฉากเนี่ย
กัดหลายกัดบ่
นอนอยู่ดีๆมาเนี่ยมีคนปลุก
กำไปกำมัน
เออ เตือนเตือนเตือนนอนอยู่นั่นนี่คือกินเบียร์กินเบี้ยนเถนอนกินนอนเอาโลทีตื่นทำไม
เอาแล้วครับ ขาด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 
โอ้ เอาเสด็จนะลูกตัวนี้ไม่ถึงว่าสนิก็เราพูดเราก็เสด็จนะ เอาผู้ใดมานอนอยู่นี่เจ้าตื่นทำไม ปื้อ
อย่าอมยิ้มไหมล่ะอย่าอมยิ้มเว้ย
ทำไม
โอ้ยใจคนนอนเสด็จตกคนไปอมยิ้มจังไหนเป็นบาท
โอ้ยทันเมืองมาดิ เออ
มันไม่ได้ยิ้มเนี่ยพ่อมันเป็นนักแขวครับ
โอ้โห
อีหลี
มันเจ้าไปหาเขียวอีกบ่เจ้าเขียว
เอาอัน
เขียวเจ้ายังบ่ผมจะบ่ผมจะไปหาหมอเอาเขียวแก้ไว้ให้เจ้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเนี่ยตัดเล็บหมาไปให้เด้อ เอานั่น
เออเอาโอเคลุงรับทราบแล้ว มียังไงฝาก
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดครับ
มีไงฝากเอาละครเรียนยังก่อนหนังเรียนยังก่อนบคส VIP ยังนะ
บขส VIP นะครับบขส VIP นะครับ
บคส
เข้าลงวันที่ 5 กันยายนนะครับ ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะฮะ SF นะฮะ
ไอผมลงเพจให้ว่านี่เพจน้องโจไอ้ลงให้ว่านี่
ฝากตัวฝากตัวครับ
เออเอาฝาก
โปสเตอร์ไปให้อยู่ครับ
เอาฉันเอาฝากเดี๋ยวเอาฝากเพจ
ขอบคุณมากนะครับ FC ทางบอสโจนะครับ ฝากติดตามหนังด้วยบขส VIP นะครับ
ครับ
เราคนดังเยอะแยะเลยนะมาเล่นนะครับ ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อ
ที่มึงคนมึงพอพันวิวบ่เนาะคลิปนี้เอาโอเค เอา
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ โอ้ว่าไงโทษนี่โอ้
ว่าเป็นผู้ใด